ผมไลฟ์สด
โอ้
นี่ตัวแม่
พี่ต้องส่องแฟลชให้หน่อยส่องแฟลช
พี่ไม้เห็นเลยอ่ะ ส่องไฟเหรอ
ส่องแฟลช
เปิดแล้วพี่เดี๋ยวแป๊บนึง
อันนี้แม่
ข้างล่าง
แต่ถ่ายไม่ได้อ่ะ
โอ้ยขึ้นมาเลยลูกขึ้นมาเลย
ถ่ายแฟลชไม่ได้
ขึ้นมาขึ้นมาเลยมาเลย
โอ้
ออกมาแม่
งูสองตัวนะครับ
ไหนว่าสาม
อาจารย์คิงมหาเสน่ห์มาถึงที่นะครับ
โอ้โอ้นี่ใหญ่เนาะ
ขอมาเห็นบารมีหน่อยเร็ว
เนี่ยแผลแล้วนะอุ้ยได้แผลแล้วแผลแล้วเลยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยโคตรเท่เลยอ่ะ
มาแล้ว
โอ้โห
ใหญ่หัวใหญ่เลย
งูเห่าทอง
งูจงอางอาจารย์ ถ้าเห่าจะเป็นแบบ
อันนี้น่าจะเป็นตัวพ่ออันนี้ตัวแม่
โค้งๆ
โอ้โห
อันนี้ตัวพ่อแน่เลย
สุดยอดเลยอ่ะ ตั้งจิตอธิษฐานนะครับผมตั้งจิตอธิษฐานเรียกออกมานะครับ
ตัวใหญ่เลย
นี่ไอ้งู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 อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปกลับมาก่อนกลับมาถ่ายรูปก่อน
โอ้โอ้ โอ้
เป็นไงพี่เป็นไง
ตัวใหญ่ไปไหนล่ะ
นี่
โอ้โถโถ
อ๋ออย่างนี้ โอ้ออกมาจากยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
โทรศัพท์จะตกนะ
<laughs> โทรศัพท์ตรงนี้สวยเลยนะอาจารย์
ตกก็อาจารย์แน่ลงไปเอาละอาจารย์แน่จะแม่นาคี
อืม
เนี่ย
มานี่ก่อนลูกมานี่ก่อนจะไปไหนจะไปไหน ดูครับดู
โอ้ออกมาใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
ไม่เคยนะครับผมมาหลายครั้งมากนะครับไม่เคยปรากฏเกิดปรากฏการณ์ที่เจอตัวใหญ่ขนาดนี้มาก่อนนะครับ ว่าน่าจะสองแขน เท่ากับสองแขนครับไม่รู้ว่ายาวเท่าไหร่นะครับ
เกิน2 เมตรอาจารย์เอ้ยตัวใหญ่ไหมเนี่ย
เกินมีเกินแน่นอนครับงู
อ้าว
สีเผือกครับสีเผือก
ไปไหนแล้ว
นะครับ
เป็นไหนนู่น ดำๆน้อยเนาะที่เจอเนาะ
ยากครับยากยากยาก
เออโหดูดิเมื่อกี้แผลไม่เบี้ยนะ
พ่อ แผ่ไม่เบี้ยเป็นพ่อ
ใครที่เข้ามาขอพรนะครับวันนี้มาขอพร แม่งูพระราม
ดู
ที่สองนะครับ
ที่ผมมาบนแม่ไว้ได้ใบดำ
ครับ
โอ้ได้ใบดำเลย
ได้ไม่ดำเลย
โอ้โหนี่ไหมศักดิ์สิทธิ์ไหมมาบนแม่ไว้ไม่
ศักดิ์สิทธิ์
ไข่ร้อยฟองพวงละ9
ได้เลย
พวง
เนี่ย
ดีบนผมบนไม่ติดเลยครับ
โอ้ดูดิ
วันลุ้นโอ้โหแทบตาย
Hello hello
จานจริงนี่ก็
hello
hello hello อย่างเดียวเลย
นะครับไม่ต้องกลัวครับพวกเดียวกันนะครับหัวงูเหมือนกัน
นี่หัวงูเหรอ โอ้ดูกำลังเละละ
กลับมากลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อนไปไหนไปไหนกลับมาออกมาให้หมด
เมื่อกี้กำลังแผ่แม่เบี้ย
นะครับโหตัวใหญ่มากอย่าเพิ่งไปดิอย่าเพิ่งไป
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
อย่าเพิ่งไป
ไม่รู้ว่าเขา
นะครับ
ออกมาก่อนพ่อเอ้ย
เมื่อกี้ตัวนั้นมา
พ่อแผ่นี้
เอานี้ออกมาโผล่เลยอ่ะ
พ่อแผ่แม่เบี้ย
เหมือนเขาห่วงพื้นที่ไงไม่รู้อ่ะเนี่ยแหละเข้าไปแล้ว
ไปแล้วโอ้โห
โอ้โหศาลเจ้าแม่จริงๆงูจริงๆเลย
เนี่ยหัวงอกมานะครับ
โอ้โหนี่อุ้ยเนี่ยอุ้ยเนี่ย
ดูครับใครไม่เคยเห็นครับ
อุ้ยเนี่ยเข้ามาแล้ว
นี่เลื้อย
โอ้
กลับมาก่อน
ออกมาแล้ว
เออนี่มาอีกตัวหนึ่งนี่
กลับมาก่อนโอ้ดีกลับมา
ตัวเดิมตัวเดิมออกมาแล้วนะมันเหมือนมันรู้เนาะ เนาะดูดิ
ตอนนั้นมาแทนครับ
อันนั้นนะ
โอ้แม่เจ้านะครับ
เนี่ยครับมีเป็นกลมๆอยู่ข้างหลังเนี่ยคืองูจงอางเลยเนี่ยเห็นไหม
ครับถ้าตกลงไปนี่ไม่อยากจะพูดถึง
น่ะมาแล้วโผล่หัวแล้ว
เห็นไหมเห็นโผล่หัวแล้วไหมทุกท่านฝากไลค์ฝากแชร์นะครับวันนี้ครับมาขอพรนะครับ28นะครับ28ครับ28 28 82ครับ
ครั้งก่อนเหมือนอาจารย์มาไลฟ์ก็เหมือนเลขอะไรนะ
ไม่รู้ครับของ 8ครับงวดนี้มี28อ่ะ งวดนี้ งู2ตัวครับ2228ครับ
ไลฟ์สดด้วย45 คน
นะครับผม นะครับดู
มาตั้งหลายครั้งไม่เคยเจอเนาะ
ไม่เคยเจอเคยเจออยู่เคยเจองูทุกครั้งที่มาผมเจอทุกครั้งนะครับตอนนี้
มันมีไฟนี่ให้เขาดูเหรอเนี่ย แสดงว่าเขาอยู่ตรงนี้มั้งเนี่ย ว่าน่ะเห็นไหม
อาจารย์คิงมหาเสน่ห์นะครับมาเยือนบุกถิ่นงูจงอางศาลเจ้าแม่งูนะครับ
เนี่ยของจริง
พระราม 2ครับ ของแท้แน่นวล
โอ้โห
งูเลี้ยงนะครับไม่ใช่งูเขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่งูเชื่องนะงูเลี้ยงนะไม่ใช่งูเลี้ยงนะครับ
ดูดิ <laughs>
งูป่านะครับ
มีป่านี่ป่า
ป่าจริงๆนะครับอยู่พระราม
ข้างป่า
2ใครที่เชื่อ
โอ้มาแล้วนี่ออกมาแล้ว
มีความเชื่อมีความศรัทธามาแล้วครับ
นี่แผ่แม่เบี้ยนี่
ตัวใหญ่มากครับพี่ โห
ใหญ่นะ ถ้าดูในกล้องมือถือมันเล็กนะแต่ว่าดูจริงๆตาเนื้อใหญ่
ผมอยากให้ทุกท่านดูจริงตัวใหญ่มากครับ ใหญ่มากๆนี่ไง
เฮ้ยเนี่ยชูนะชูขึ้นมาแล้วนะ เฮ้ยขึ้นมาแล้ว
เห็นไหม เห็นไหมเดี๋ยวทุกท่านผมรอรุ่นตัวสีทองเนี่ย
เดี๋ยวดูดิ
ออกมาเถอะให้ลูกหลานสำเร็จนะ
งูเผือกเนาะ
งูเผือกงูเผือกครับใครไม่เคยเห็นนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับใครไม่แชร์ครับขอ
ออกสีออกทองทองอ่ะ
ให้ไม่ถูกหวยนะครับ28นะครับท่านคิงมาเสน่ห์ให้เองนะ ดูนะครับ สีทองอลามนะครับ
อืม
ธรรมดาที่ไหนนะครับใครที่เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ใครเข้ามาแล้วนะครับ ถ้า ชอบตัวเลขนะครับบอกเลยว่า28ก็นี้ครับไปกลับนะครับ รับรอง
ดูคนภาคเลย คนภาค ไม่ยอมออกมาเลยแต่ว่ายาวนะเมื่อกี้ออกมายาวนะ
ไปไหนลูกไปไหน ออกมาผมลุ้นออกมาทั้งตัวลุ้นออกมาทั้งตัว
นี่ออกมาแล้วออกมาแล้ว
ออกมา
ออกมาแล้วครับออกมาแล้ว
นะสะกดจิตออกมานะครับดูครับดูอาจารย์คิงสะกดจิต
ดูดิตัวยังใหญ่อะ ดูแค่เทียบกับสายยางนี่ใหญ่กว่าสายยางเห็นไหม
ดูสายยาง
เห็นไหมสายยางเล็กไปเลยไหมสายยางเห็นไหมข้างๆ
ดูท่านดูอ่ะ เห็นไหม ประมาณเท่าขาผมอะ
เฮ้ยมันไป
ถ้าขาผมจริงๆขาผมเล็กไง
เบ้อ
เอาสายยางอย่างนิดเดียวทุกท่านดูดิ สายยางที่ท่านเห็นนิดเดียวนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับงวดนี้ สั่นเซียมซีได้28นะครับมาขอพรให้สำเร็จนะครับขอให้ตัวเลขของเรามงคลนะครับใครที่เข้ามานะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
ดูดิดูดิโอ้นี่
ให้ท่านปังนะครับงวดนี้ครับ ใครที่เชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับใครที่เชื่อ
ออกมาแล้วออกมาเลยออกมาเลย
ในสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผมลุ้นว่าถ้าออกมานะครับผมจะได้หนักๆงวดนี้งวดหนักๆหนักๆเป็นหนักครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ55คนนะครับ ใครไม่ไลค์ไม่แชร์นะครับใครดูเฉยๆก็ไม่มือหยิกนะครับ
โอ้ดูงูนี่คนเยอะเลยเนี่ย
อุ้ย28หนักมากเล่นมากหนักมากครับ
นี่ครับถ่ายบรรยากาศแบบ
เอาเลย ถ้าออกมาหมดนะครับถ้าออกมาหมดถ้าออกมาเต็มตัวนะครับรับรองครับจัดเต็มจัดหนักได้นะครับ
ดูครับ ซูมได้ไหมซูมได้ไหม
ไม่ได้
ซูมไม่ได้เหรอ ซูมเข้าไปอีกอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อถ้าซูมไม่ได้
ใครเข้ามากับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
ซูมได้ไหมนี่ ซูมได้ไหม
ดูฟรี ดูฟรีกดแชร์ผมหน่อยนะครับ
นี่เลย real time real time
ใช่ครับ
ดูด้วยกันเนี่ยครับอยู่ศาล
สดๆนะครับ สดๆ สดๆวันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้ที่9 นะครับ
ที่ 9 ครับ
ที่ 9 เมษายน 2564นะครับ เวลา
ออกมาแล้ว
ประมาณที่เวลา
เวลาอยู่ที่ 1 ทุ่ม 26 นาที
1 ทุ่มนะครับนี่ร่วนดูสดๆกับอาจารย์คิงมหาเสน่ห์นะครับ
มาดูดิเขาทำอะไรกันนะ
นี่ครับดูเลยครับเต็มตาครับใคร
เขาโยนไข่มาให้งูกินเหรอ
เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับอย่าตะนีครับใครเข้ามาก็ฝาก แชร์เพื่อนดูด้วยครับ
เออ
แม่เข้าบ้านแล้วแม่
น่ะ
โอ้โห
เรียกมาดูหน่อยนี่
ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยเลยพี่
อู้ยังใหญ่เลยออกมาเป็นรูเลย
โอ้ดูออกไม่หมดออกไม่หมดออกมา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 
อาจารย์ไล่มนต์เหรอ
พ่อ
อาจารย์ไล่มนต์
มาเลยออกมาเลย
อาจารย์ไล่มนต์คาถางูดิ
นี่งูเผือกนะบอกว่าไม่เคยเห็นในโลกในปีนี้ครับงูเผือกนะครับ
งูใหญ่มากเลยครับ
ตัวใหญ่มากๆครับ
เมื่อกี้งูสีดำ
ใครเข้ามาดูนะครับ
จงอางดำ
ใครที่เข้ามาดูแล้วครับดูก็ฟรีนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับ28นะครับผมพิมพ์เต็ม28งวดนี้ขอพรถ้างูออกมาเต็มตัวนะครับสีทองนี้ออกมาเต็มตัวนะครับ งวดนี้ มีรวยกันแน่
เดี๋ยวดิจะออกไหม
ขอมาเต็มตัวเถอะลูก ออกมาออกมา ไม่เชียร์มวยนะครับ จะเชียร์งูตัวนี้
เสียง
งูออกไหม
ออกคือลูกออกมาเถอะ
เขาหากินเนี่ยโอ้โหใหญ่นะเนี่ย
สวยมากครับแล้วก็ชื่อดีสายยางเล็กนิดเดียวเข้ากับขาผมอะขา อะไรตรงขาตรงน่องอะ โอ้ดิโอ้ยขึ้นมาลูกขึ้นมาโอ้ยขึ้นมา ชกชกโอ้ไม่ชก
79แล้ว
79ครับใครเข้ามานะครับดูฟรีก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้คนถ่ายนะครับ ดูครับ
อย่ากล้องหล่นนะ
ผมจะลุ้นครับผมจะลุ้นว่า โหมันจะถ้า
โอ้ยาวไหม
ออกไหมหมดออกมาออกไหมหมดโอ้โห
ยาวไหมจะดูว่างูยาวไหม
งูจะดูว่างูจะเอาแค่ไหนนะครับ
โอ้มาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วโอ้
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โห
โอ้โห
ยาวนะเนี่ยยัง
ยังไม่สุด
ไม่สุดนะเนี่ยยังไม่ถึงครึ่งตัววะเนี่ย
โอ้โห แผ่ไม่เบี้ยหน่อยลูกแผ่ไม่เบี้ยหน่อยแผ่ไม่เบี้ยหน่อย
โอ้ออกมาออกมาอีกดูดิเกตดูดิ
โอ้โห
กดมาสวยเลย
มันช่างอลามงามตาใครเข้ามาฝากแล้วก็แชร์ครับดูฟรีนะครับดูฟรีนะครับ
โอ้โห โอ้ โหออกมาโอ
ดูฟรีกดแชร์ผมนะค้รับโอ้โห
โหยังยาว
28 28ลูก28
ออกมาอีกออกมาอีก
28
โอ้โหดูดิโอ้ยโอ้ยออกมาเรื่อยๆ
28นะ28 งวดนี้28นก 28เดี๋ยวเข้าไปอย่าโอ้ย
ยังใหญ่อะ เอาเลื้อยอีกแล้ว
เข้าอีกแล้ว
ยังไม่สุดเลย
อะไรวะไม่สุด
เข้าไม่สุดเลย
ใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยตัวนี้แชร์เยอะครับจะให้งูออกมาดูให้สุดนะครับ
พ่อออกมาพ่อ
ออกมามาลูกมา โหอะไรเข้าไปแล้ววะ ไม่ใจเลยอ่ะ
พ่อจะไปไหนอ่ะ
ได้เลข28นะครับ28
ไปละ
อาจิตเฮงถ้างูออกมาทั้งตัวครับ ซื้อเลยครับตัวนี้28เต็มตีน ตัวนี้งูเข้าไปแล้ว อะไรวะ
ออกมาแป๊บเดียวแล้วก็เข้า
ออกมาลูกออกมา รอซื้ออยู่
มาเลยออกมา
รอลุ้นนะเนี่ยออกมาแล้วออกมา
ออกมาออกมาออกมาแล้วออกมาเร็ว ออกมาออกมาเต็มๆผมซื้อจริง
จะยาวขนาดไหน
ออกมาครึ่งตัว
ๆงวดนี้มัน2,000คูณ2,000น่ะ
เอาแล้วแม่ไปไหนแม่
ออกมาเหอะลูกออกมาเหอะ
พ่อออกมาเฮ้ยพ่อ
โอ้ชูคอแล้ว
พ่อออกมาเลย
ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ค่ะกดไลค์กดแชร์ด้วยดูฟรีก็กดแชร์กดไลค์นะครับ
เข้าไปแล้ว
โอ้ยออกมาเถอะ
โดนแสงเลย ไปแล้ว
อะไรวะ ไม่ใจเลยแน่จริงออกมาเลย
โอ้ยเข้าไปแล้วอ่ะ
ไม่แน่จริงไม่แน่จริงโอ้ย
โอ้ ย
ปิดม่านแล้ว
เดี๋ยวถ่ายวิวไปบรรยากาศดีกว่า ถ่ายบรรยากาศหน่อย
เดี๋ยวตกเดี๋ยวตกไม่ต้องถ่ายแล้วเดี๋ยวตก
ถ่ายนี่
ฮะ
เอาแม่
นี่ถ่าย
ไม่ออกมา
บรรยากาศนี่ศาลเจ้าแม่คนนี้นะครับนี่เราอยู่ตรงนี้วันนี้เราอยู่นี่
โอ้พี่ อยู่ที่พระราม 2นะครับ อยู่ที่พระราม 2ศาลเจ้าแม่งูจงอางและลูกๆนะครับ นี่ครับ
เข้าไปแล้วงูใหญ่ งูสีเหลือง
นี่ครับ ผมชอบมีหวยมีอะไรมีเบอร์เลยเมื่อกี้สั่นเซียมซีได้2882ครับ เต็มตีนนะครับพันคูณพันพอออกมาไม่เต็มตัวนะครับ ออกมาไม่เต็มตัว แม่ครับ คนที่ดูอยู่นะแม่ที่ดูอยู่ตัวนี้ไลฟ์สดอยู่ประมาณ80ท่านนะครับถ้าใครดูอยู่นะแม่นะด้วยอิทธิปาฏิหาริย์ด้วยอิทธิฤทธิ์นะครับด้วยอิทธิฤทธิ์ของแม่ปาฏิหาริย์ของแม่นะ ที่เขาเล่ากันเล่าขานนานมาเนี่ย นะครับบารมีวันนี้นะครับลูกขอนิมิตฝันนะแม่นะให้แม่ไปเข้าฝันลูกทีเถอะฝันว่าหวยมันจะออกตอนไหนนะครับทำไมถึงว่าไม่ได้โลภนะถ้าอยากบอก ลูกเคยฝันว่ามีพญานาคมาบอกลูกหวย189แล้วก็422นะครับ ลูกก็ถูกไปแล้วนะครับทีนี้ลูกอยากเห็นปาฏิหาริย์ของแม่นะครับลูกเชื่อแล้วศรัทธาแล้วก็ ลูกเชื่อ ว่ามีจริงๆนะครับ พญานาคมีได้แม่ก็มีได้เหมือนกันทีนี้ลูกขอนะแม่28คืนนี้หรือถ้ามีตัวอื่นนะครับที่มันจะพอจะออกได้นะแม่นะคืนนี้นะแม่เข้าฝันลูกทีเถอะ เข้าฝันที่เหลือจะเจอแม่จริงๆเต็มๆนะแม่นะค่ากลับอะไรล่วงเกินไปล่วงเกินแม่ไปนะครับ ก็ขอขมากรรมคำเวรที่อยู่ตรงนี้นะสถานที่อย่างนี้นะครับขอขมากรรมคำเวรนะครับตัวท่านผู้เป็นใหญ่ที่ปกปักรักษาและอาณาเขตนี้นิเวศแห่งนี้นะครับลูกหลานไม่มีเจตนาลบหลู่ดูหมิ่นดูแคลนดูถูกนะครับแต่มาด้วยความศรัทธามาหลายครั้งแล้วนะครับนะ มาหลายครั้งแล้วก็ขอบุญบารมีแม่ปกปักคุ้มครองประทานพรให้ลูกสำเร็จเถอะแม่สำเร็จผลสักทีเถอะนะครับเอาเต็มเต็มแน่วันนี้เต็มเต็มเลย28นะพี่ โอเคผมจะให้พี่ขอพรแล้วกันเดี๋ยวผมจะปิดไลฟ์แล้ว เมื่อกี้งูออกมาไม่เต็มนะครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับใครเข้ามาแล้วดูฟรีก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอพรได้นะครับเขาสำเร็จกันเยอะมากมายพอดูข้าวของไก่กองเนืองแน่นนะครับนี่ ถ้าคนเขาไม่สำเร็จเขาจะมาไหว้ทำไมเพื่อนะครับก็ดูปาฏิหาริย์เพราะว่ากราบไหว้ไม่โง่ครับคนที่กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้โง่นะ ถ้าเขาไม่สำเร็จไม่สำเร็จผลหรือสมหวังตามประสงค์ที่เขาขอเนี่ยก็คงไม่มาไหว้มาบนมาแก้บนหรอกครับเนี่ย คือสิ่งที่ผมจะบอกคนว่า ปาฏิหาริย์ย่อมเกิดกับคนที่เชื่อเท่านั้นถ้าไม่งั้นก็ คนจะไม่เห็นปาฏิหาริย์เลยนะครับเชื่อสิ่งไหนย่อมเห็นในสิ่งนั้นเชื่อสิ่งไหนย่อมเห็นในสิ่งนั้นนะครับโอเคเชื่อในแม่เห็นในแม่นะครับศรัทธานะครับ อ้าว พี่นิ่มสั่นเซียมซีหนึ่งใบสั่นเซียมซี สั่นเซียมซีได้ครับผมจัดไปพี่ จัดไปสั่นเซียมซีฮะพี่นิ่มตัวแทนแล้วกัน ขออธิษฐานจิตพี่นิ่มขอพรแม่นะผมขอเบิกทรัพย์จากท้องแม่เลยครับ
ทำไมนะ
เบิกทรัพย์จากท้องแม่เลย ดูนะครับ ดูพี่นิ่มนะครับนี่พี่นิ่ม โอเค ฝากแชร์ด้วยครับ10แชร์ไปเลยนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ อ้าว13ครับพี่นิ่มเซียมซีที่13ครับทุกท่านเห็นไหมครับทุกท่านเห็นไหมครับ นี่นะครับ โอเคนะครับอาจจะเป็นบนเป็นล่างก็ได้นะครับแอบเป็นต้นหน้าก็ได้ครับ
มาดามหมดแรง
นะครับ13 28และ13นะครับทุกท่านโชคดีนะพี่นิ่ม
จะบอกว่าเมื่อกี้ที่เข้ามาอธิษฐานจิตของตัวเองส่วนตัวนะที่ได้เลขนี้ แล้วอันนี้อาจารย์ให้
สั่นให้พี่เชอเช่แล้วมั้ย พี่อะไรชื่ออะไรครับผมจำไม่ได้
เราก็ได้อีกเลขเดิม
เลขเดิม เป็นปาฏิหาริย์นะพี่ ดูซับแม่เยอะมากนะครับซับแม่เยอะมากนะ ดูดิ ได้13นะครับพี่เป็นตัวแทนพี่เป็นตัวแทนเขย่าเซียมซีให้นะครับ ขอดูความหมายค่ะพี่อ้าวความหมาย13แม่ขวัญ13 13 ดูครับ13โอเคไหมครับ ความหมายนะครับ แคปไว้ก็ได้ capture ไว้ครับ แคปไว้นะครับ 128นะครับ แคปไว้นะครับ แคปไว้แคปไว้ อ้าวนะครับ ก็วันนี้ครับฝากไว้ว่า เชื่อในสิ่งไหนก็ทำให้มันเต็มที่ลงมือทำไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าขอนะครับแต่ก็ทำด้วยนะครับผมก็ทำบุญทำกุศลสร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์ร่วมมนุษย์นะครับนะ รักคนอื่นเหมือนคนในครอบครัวนะครับโลกเราจะอยู่ด้วยความสุขความสงบนะครับโอเค ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ